ด้านหน้าที่ทุกท่านเห็นคือถนนสายน่านทุ่งช้างนะครับจุดนี้เลยจากตัวเมืองน่านขึ้นมาทางเหนือ65 กิโลเมตรนะครับ นี่คือตลาดนัดโคกระบือบ้านห้วยท่าง อำเภอปัวจังหวัดน่านพี่น้อง เช้าวันศุกร์ที่ 16 พฤษภาคม 2568 นะครับ ทุกวันศุกร์ผมก็จะมานำเสนอตลาดวัวแนวไทยบ้านเล็กๆที่นี่นะครับเดี๋ยวนี้ก็ เสียงดังนิดหน่อยฮะตลาดนี้ก็จะอยู่ในป่าแล้วก็จะมีโดยเฉพาะหน้าฝนแบบนี้ก็จะมี เสียงจิ้งหรีดนะครับเสียงจิ้งหรีดเลไลต่างๆมันร้องเข้ากล้องนะครับก็ต้องขออภัยเป็นเสียงแทรกเข้ามาตลอดนะ นี่ฮะดูฮะ ดั้งเดิมเป็นป่าชุมชนนะครับแล้วก็มา ปรับปรุงเป็นตลาดนัดโคกระบือนะครับอันนี้ชาวบ้านเขามาช่วยกันทำนะชาวบ้านบ้านห้วยท่างก็ดีครับเป็นแนวทางที่ดีมาก ตอนก่อนสงกรานต์นี่ผมมั่นใจว่าราคาวัว จะกลับมาเป็นขาขึ้นเต็มตัว สวัสดีครับแต่ พอหลังสงกรานต์แม่มันหนังคนละม้วนเลยครับ หนังคนละม้วนเลยทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากครับทุกวันนี้นะครับเรื่องที่เราคาดไม่ถึงก็เกิดขึ้นได้นะอย่างที่ทุกท่านทราบกันเรื่องโรคระบาดเรื่อง ภาวะการต่างๆนะก็ให้เอาใจช่วยทุกท่านนะครับ ตลาดนี้เป็นตลาดที่วัวควายส่วนใหญ่ก็เป็นแบบไทยบ้านในพื้นที่นะครับเป็นวัวแนวไทยพื้นเมืองเอาท่านใดชอบแบบนี้ก็ตามพี่ต้อมไปดูตลาดเล็กๆแห่งนี้กันครับ วันนี้พี่ต้อมเริ่มรายการที่กาดห้วยท่างด้วยวัวคู่แม่ลูกนะครับ นะแม่เขานี่ก็นี่แจ่มฮะ แม่น่าจะได้ประมาณ1.30 เมตรหุ่นดีมาก หุ่นดีมากเลี้ยงลูกก็ ผอมอยู่นิดหน่อย นะ แบบนี้น่าจะประมาณสัก ลูกสองเนาะทุกท่านเนาะน่าจะประมาณลูกสองแม่เขาได้1.30 เมตรนะครับ ได้1.30 เมตรหุ่นดีมากครับ หุ่นดีมากคือได้ส่วนกันเลย สูงยาวลึกหนาได้ส่วนนะครับ นะแล้วจ่ายลูกเป็นลูกตัวเมียด้วยนะนี่ลูกแบบนี้เป็นลูกผสมกันนี่ลูกเขา นี่ครับ คู่นี้พี่เสรีบ้านน้ำยาวท่านเปิดนะครับ22,000 บาทแต่มีเพื่อนนายฮ้อยให้20,000แล้วนะแต่ยังไม่ขายนี่ฮะกำลัง คลิกราคา final กันอยู่ลูกตัวเมียอย่างแจ่มลูกเป็นลูกผสม เดี๋ยวจะลองไล่ดู เนี่ยอยากขอดูหน้าลูกหน่อย นี่ครับทุกท่านแบบนี้ เอา ของงามเลย22,000 บาท ลูกโตแล้วนะครับลูกโตแล้วนะเฉพาะลูกนี่ผมว่าก็น่าจะได้ถึง1.25 เมตรลูกเขา เนี่ย 22,000 บาทป๋าเสรีว่าน้ำยาวลูกตัวเมียด้วยนะครับโอ้โหสุดยอดวันนี้ผมเริ่มรายการที่ตรงนี้ครับพี่น้อง พี่วอนบ้านยุตำบลจอมพระอำเภอท่างผานะครับแม่นี้นะ แม่นี้นะครับ สูง ประมาณ 1.25 เมตรผอมอยู่นะผอมอยู่นะเลี้ยงลูกนะครับ ลูกเขาคือตัวนี้ ลูกตัวผู้ด้วยตัวเล็กเนี่ยนะครับ10,000 เดียว ราคาเปิด10,000ตัวกลางนี่ก็วัวเจ้าของเดียวกันนะครับท่านจะเอา 8,800 ตัวกลางนะผู้หนุ่มงัวไทย ไซส์มาเลเซียนะครับ <laughs> นี่ตัวเล็กเนี่ยเป็นลูกของแม่นี้10,000 เดียวครับ แม่เขาน่าจะเกิน1.25 เมตรทุกท่านเนาะ แม่แล้วก็เจ้าของเนี่ยผมว่าเจ้าของเก่าเนี่ยปล่อยโซมไปนิดหนึ่งแต่ว่า วัวโอเคอยู่เลยนะครับ คู่แม่ลูกลูกตัวผู้10,000 เดียว แม่ราคาวัวแนวไทยบ้านตอนนี้ ราคาวัวแนวไทยบ้านนี้ดูอ่อนนะครับโดยเฉพาะกลุ่มคู่แม่ลูกทุกท่านเพราะไม่มีคนเลี้ยง <laughs> เนี่ยแม่นี้ลูกนั้นนะครับ10,000แล้วก็ตัวกลางตัวผู้หนุ่มนั้น สูงประมาณ1.10 เมตรตัวนี้ 8,800 ครับนี่ ชอบอะไรแบบนี้มากาดไม่ทั้งนะครับนี่แบบนี้ก็ 6,500 บาท เจ้า หนุ่มน้อย 6,500 บาท เอาทุกท่าน ลองโทรหาพี่บอลดูครับผมพิกัดท่านอยู่บ้านยูตำบลจอมพระ อำเภอท่าวังผานะครับ เล่สีทองตัวนี้เป็นเล่ของพ่อปันบ้านมอนตำบลวรนครนะครับนี่พ่อปันข้างหลังนี่ฮะ โอ้โหเจ้า คึกนะตัวนี้ คึกดีมาก เจ้าเล่หัวหลุนตัวนี้พ่อปันท่านเปิด 25,000 บาทนะครับ 25,000 บาทเปิดราคาดีเลยนะครับวัวหนุ่มมันขยับขึ้นมาประมาณนี้แล้วฮะ แต่ว่ามีเพื่อนนายฮ้อยให้ 23,000 แล้วนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยกำลังคุยกันอยู่นี่นะฮะ ผมเองก็บอกสดๆเลย ได้ประมาณไม่ถึงเมตร 3นะครับประมาณเมตร 25โอ้โหหลำยังกับควายเอา ราคานะครับราคาที่พ่อปัน แม่คึกตัวนี้นะครับ 25,000 บาทราคาเปิดให้ต่อนอกจากตัวนี้แล้วพ่อปันท่านก็เอาควายมาขายตัวหนึ่งเดี๋ยวผมเดินให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ควายตัวนี้ฮะ แม่นางเขายาวอยู่เหมือนกันสูงประมาณเมตร 20นะครับตัวนี้ท่านเปิด 15,000เป็นควายในพื้นที่แล้วครับนี่ควายเมืองเหนือ 15,000ตัวนี้นะครับ เมตร 20หรือว่าหย่อนหน่อยด้วยนะครับหย่อนฮะ อยู่ระหว่างเมตร 15เมตร 20อ่ะ เอาละทุกท่านควายตัววัวตัว พ่อปันบ้านมอนตำบลวรครอำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับ นี่งัวพี่บาทบ้านศพกร
11ครึ่งนี่หลาย7,500 3ตัวนี่
ตัวขาวนั่นแพงสุดนะครับ 10,500นี่พี่บาทชี้ราคาบอกอยู่นี่นะท่าน อยู่บ้านศพกรอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะครับ ตัวขาวนี่มันเป็นลูกกระทบหน่อยๆสูงครับสูงถึง1.25 เมตรนะผอมสูง 11,500 นอกนั้น3ตัวท่านชี้บอกแล้วนะครับตัวละ 7,500 โอ้ผอมอยู่ทุกตัวเลยฮะ <laughs> ตัวนี้ก็ประมาณ1.20 เมตรนะตัวนี้เป็นบัวลูกผสม ลูกผสมบามันนะนี่ตัวน้ำตาลแล้วก็2ตัวนี้ด้วย ตัวละ 7,500 บาท ตัวท้ายสุดเนี่ยน่าสนใจผมว่านะ เลือดดีสีใช้ได้นะนี่ นี่หน้าตาดีด้วยครับตัวสุดท้ายนะตัว 7,500 ก็ อยู่ที่ สไตล์การเลี้ยงนะครับท่านใดเลี้ยงแบบสั้นๆนะเลี้ยงเฉพาะหน้าฝนผมว่าก็ ไซส์พวกนี้ก็โอเคครับหมดฝนเราก็ ปล่อยออกอย่างนี้นะไปกินหญ้าในสวน ในแปลงหญ้าในแปลงนาเราอย่างเงี้ยนะ อ่ะ1 2 3 7,500ตัวใหญ่สุด 11,500 พี่สวัสดิ์เจ้าของวัวอยู่บ้านศพกรอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะครับ ชอบงัวไซส์ปลอกปอกแป๊กนี่มาเถอะครับกาดไม่ทางไม่ผิดหวังนะฮะ นี่แบบนี้ 6,500 2ตัวนี้นะ ตัวละ 6,500 บาทผู้หนุ่ม2ตัว งัวไทยพื้นเราแม่เสียงผมแปลกๆนะ <laughs> เมื่อเช้าฝนตกทุกท่านก็ตากฝนนิดหน่อย ตัว 6,500 บาทสูงไม่ถึงเมตรนะครับ สูงไม่ถึง1 เมตร ก็ มีผู้เก็บวัวส่งทางมาเลเหมือนกันครับส่งทางให้ห้อยใหญ่ทางประจวบก็ไม่แน่ใจว่าท่านจะเอาตัวใหญ่กว่านี้มั้งครับปีนี้ ตัวละ 6,500 นะครับแบบนี้พี่เวทบ้านนาคำนะครับ ถ้าเล็กลงมาหน่อยตัวน้ำตาลนี่ก็ 5,800 5,800 บาทนี่แบบนี้นะ นี่อ่ะก็3ตัวนี้หย่อนเม็ดหมดอะ 5,800 6,500ถ้าแม่นางแจมๆโอ้ตัวนี้หนาครับเดี๋ยวจะให้ดูบั้นท้าย นี่แบบนี้เลย 12,500 ตัวนี้นะเกิน1.25 เมตรนะครับ เกิน1.25 เมตรเนื้อตัวดีเลยแม่สาวแม่นี้นะ หรือว่ามีลูกมาแล้วเดี๋ยวดูก่อน แม่สาวครับแม่สาววัยพร้อมผสมนี่ เป็นงัวไทยที่แบบบั้นท้ายดีเนี่ย แม่สายตาเขา 12,500 อ่ะเซตนี้เจ้าของงัวพี่เวทบ้านนาคำตำบลศิลาเพชรอำเภอปัวนะครับ วัวไซส์หน้าฝนของแท้นะครับวันนี้วัวไซส์เลี้ยงสั้นๆนี่เข้าตลาดเยอะเลยครับ คู่นี้วัววิทวนบ้านฝายมูลอำเภอท่างผา สีได้เลยตัวในจะ แจ่มนะครับเดี๋ยวฮะ 17,500 คู่นี้นะครับ 17,500 17,500 วัวลูกผสมหนุ่มสูงประมาณตัวละเมตรอ่ะ สูงประมาณตัวละเมตรบวกลบ แล้วก็แบบนี้ก็งัวท่านเหมือนกันขึ้นมาก็ เนี่ย ตัวซ้ายมือเนี่ย 8,500 แล้วก็ขวามือเล่เนี่ยครับ 10,000 นะครับ 10,000 แบบนี้ อันนี้ได้1.20 เมตร นี่ แบบนี้นะครับตัวนี้ได้1.20 เมตร อุ้ยทวนเจ้าของวัวท่านอยู่บ้านฝายมูลอำเภอท่างผาครับ วันนี้พี่งัดบ้านแหนตำบลผาตองอำเภอท่าวังผาเอาวัวคู่หนึ่งเดี๋ยวผมนำเสนอเลยนะฮะแต่ไม่ใช่ตัวนี้นะครับตัวนี้ 6,500 บาท 6,000 นะครับ <laughs> โทษที 6,000 บาทผู้หนุ่มน้อยเป็นวัวลูกผสมนะครับเนี่ยแล้วก็นี่ผมจะนำเสนอคู่นี้ ท่านใดชอบสายเล่เอา สองแม่เนี้ยราคาที่พี่เขาเปิดนะครับ 20,500 อ่ะเนี่ย ตัวละหมื่นหน่อยๆเนาะ เปิดติ่งมา500นี่คงจะเปิดให้ต่อนะครับ นี่แบบนี้ แม่เล่นี่แบบ รวมตัวนี้ด้วยนะครับนี่ตัวนี้นะสวย คือหน้ามันงามนะครับหน้ามันงามประมาณ เมตร 25ได้ไหม อยู่ระหว่างเมตร 20ถึงเมตร 25เนี่ยนะครับคู่ละ 25,000 คู่นี้นะครับ แล้วก็ส่วนนี้ก็น่าสนใจ ส่วนนี้ก็เป็นวัวลูกผสมทั้งหมดนะครับ อ๋อตัวกลางเป็นไทยใหญ่ตัวหน้านี้เป็นลูกผสม อะไรสักอย่างมานะเนี่ย นะครับ ตัวนี้อาจจะติดกัดมาด้วยไกลๆนะแบบนี้นะครับ <laughs> นี่ กัดบีบอะไรสักอย่างนะครับสามตัวเนี่ยพี่เขาจะเอา 34,000 บาท ก็เกินเมตร 25ตัวละสองตัวแรกนี่เมตร 30เนี่ยตัวนี้หย่อนหน่อย 34,000 บาท วันนี้พี่งัดเปิดราคาดี ดีเลยนะครับเปิดราคาดี เหมาะกับสถานการณ์เลยตอนนี้ สามตัวแม่นางสามตัวนะครับ 34,000 บาทคู่โน้น 20,500 เอาและก็ผู้หนุ่มน้อยตัวนี้ 6,000 บาทถ้วนๆนะครับ ตัวนี้ 8,000 ตัวนี้ 8,000 ลืมบอกราคาไปเมตร 10 เซนได้ ราคาวันนี้ดูแบบ ตั้งแต่เช้ามาเปิดราคาดีกันหมดเลยทุกเจ้าเลยฮะเปิดราคาฟิตกัน ท่านใดมาไม่ทันตลาดก็คอกวัวพี่หงัดก็อยู่ใกล้ๆกับรพสตบ้านแหนนะครับไปหาท่านได้นะครับทางไป ท่าวังผาจะออกไปที่ถ้ำสะเกินไป เชียงคำไปพะเยาต่อไปครับเส้นนั้นนะฮะ วัว ห้อยเชียนบ้านป่าลานนะครับ วัวห้อยเชียนบ้านป่าลาน แบบนี้แม่สาวสองแม่นะครับ 23,000 23,000 บาทก็เป็นวัว ไทยกลางไทยใหญ่วัยใกล้ผสมนะครับวัยใกล้ผสมไปเช็คสัตว์ก็จะดีนะครับสูงประมาณสัก ตัวซ้ายมือนี่เมตร 25นะครับขวามือนี่อาจจะหย่อนหน่อยนะวัวสมบูรณ์ดีเลยทุกท่าน วัวสมบูรณ์ดีเลยนี่แบบนี้คู่ 20,000 กว่าบาท อ๋อ แล้วก็ห้อยเชียนท่านมีนี่ด้วยนะ เดี๋ยวดูวัวไปก่อนเนาะ ดูวัวไปก่อนนะ 20,000 เอา 23,000 ใช่ไหมตัวละหมื่นหน่อยๆ วัวไทยกลาง ได้ครับได้เมตร 25ทั้งคู่ ลองโทรหาห้อยเชียนดูครับแบบนี้ พ่อผัด
ผมมีกูลูกอยู่กู้นึง
คือแม่เนี้ยผมนำเสนอไปเมื่อวันอังคารแต่คราวนี้พ่อผัดท่านแยกลูกขายไป
กูลูกนะสีมัน
แยกลูกขายไปวัวลูกกระทบตัวนี้นะครับ เฉพาะแม่มันเนี่ยน่าจะได้ แม่สีได้ไหม
จะได้มันใครเหินนะ
แยกลูกขายไปแล้วนะครับเหลือแม่นี้แม่เดียว เหลือเฉพาะแม่ลูกกระทบตัวนี้นะครับเมตร40ได้พ่อผัดเท่าไหร่นะพ่อ เอาพ่อผัดก็ คุยกับลูกค้าอยู่นะครับ
หัวไผ่อะหัวผมเนี่ย มันมีไหหันน่ะ ตาเฮ้ย
พ่อพัดเท่าไหร่ฮะราคามัน
หัวนี่นะ
19,000 บาททุกท่านแม่นี้แม่เดียวนะครับ
แมวพุ่น
ใหญ่ยักษ์เลยละ
นี่ไหหันเนี่ย
เป็นวัวโครงสร้างใหญ่ 19,000 บาทอ้าว ถ่ายอาจจะได้มุมประมาณนี้ทุกท่านวัวแยกลูกนะครับ
ใจไปหาเด้อ
โอ้ไม่น่าเชื่อนะวันนี้ว่าตลาดเล็กๆนี้มีควายเข้าเยอะเลยครับในช่วง หน้าฝนนี้นะครับฝนตกดีด้วยช่วงหลังวันนี้ตกทุกวันเลยครับในพื้นที่นะ วันนี้ลุงเพชรเอาควายไซส์กลางแล้วก็ไซส์เล็กมาขาย10 กว่าตัวแล้วครับ10 กว่าตัวเดี๋ยวจะลองถาม นะโอ้โหมีตัวเล็กๆด้วยตัว ผู้หนุ่มแบบนี้แม่สาวแบบนี้ท่านจะเปิดตัวอะไรพ่ออย่างนี้ตัวอะไรพ่ออย่างเงี้ย แบบเนี้ยสองตัวเนี่ย ตัว 9,700 บาท ไม่รู้ไหนเป็นไหนแล้วทุกท่านเลยมาเยอะเป็นสาวได้มั้งเนี่ยทั้งหมดนะครับ
น้อยสุดนั่นแหละแต่ได้หรอ
<laughs> ลุงเพชรกำลังจัดแต่งควายอยู่คือควายลุงเพชรเยอะมากนี่ ตัวน้อยๆนี่ก็มีนะ ผู้หนุ่มน้อย
น้อยสุดนี่แน่
3,500 บาท 3,500 บาทนะครับ
ห้อง2,000โห
โอ้เยอะเลยฮะ ดูทรงควายก็คือ
ปันโห
ทรงควายอุทัยทุกท่านนะนี่คือทรงควายอุทัยนะครับ ก็ แหมราคาอุ้ยระวังนะ เอาดูแม่สาวแม่นี้แล้วกันตัวนี้สวยเลย
อันนี้ลายอะไรนี่ ฮะ
ลุงเพชรตัวที่ผูกนี่เท่าไหร่จะพ่ออย่างเงี้ย
สี่ตัวนี่นะลาย 6,000 ไป
9,000 กว่า นี่ แบบนี้ 6,800ทุกท่าน
เดี๋ยวว่าสี่ตัวเนี่ยลาย6,000ไป
แบบนี้ตัวละ 6,800 ลุงเพชรทำงานไปด้วยเราก็ถ่ายไปด้วยก็ขลุกขลักนิดหนึ่งนะแต่ก็ดีฮะดิบดิบดี <laughs> สดๆเลย สดๆบดไม่ต้องนะ นี่แบบนี้ตัว 6,800 ผู้หนุ่ม2ตัว ทรงควายจากทางโน้นนะครับทรงควายภาคกลางครับผมทรงควายภาคกลางนะครับนี่ทรงควาย อุทัยธานีทางโน้น นะ ดูบ่อยก็ เนี่ยฮะ รูปพรรณสันฐานเขาสีสันหุ่นเขาแบบนี้ทรงควายอุทัยถ้าพิษโลกก็จะขึ้นมาต่างมาอีก อุตรดิตถ์ก็ต่างมาอีกนะครับเอาละทุกท่าน
กูนี่รุดได้อะไรกูนี่น่ะ
ไปหาลุงเพชรที่บ้านขั้วดอนทองอำเภอท่างผานะครับ
กูนี่
นี่ควายห้อยเชียนควายห้อยเชียนบ้านป่าลานนะควาย เป็นควายเมือง ควายเมืองทางเหนือเราเนี่ยนะควายแบบนี้ก็ ตัว 13,000นี่ ควายพื้นถิ่นเมืองเหนือก็จะ เรียกว่ายังไงฮะก็ยังเดิมๆอยู่ครับการพัฒนาก็อาจจะต่างจากภาคกลางหรือทางอีสานเขาแต่ว่า มันก็เป็นเอกลักษณ์นะครับแบบนี้ก็เลี้ยงบนเขาบนดอยอย่างเงี้ยนะครับ แม่นางสองแม่สูง1.20 เมตรได้ตัวละ 13,000 บาท คือคนหน้านี้เขาจะส่วนหนึ่งเลยนะครับที่อยู่บนเขาจะเลี้ยงแบบปล่อยครับ ปล่อยไว้บางทีก็เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ไปดูทีหนึ่งนะทำรั้วล้อมไม่กว้างๆนะบนเขานะ บนพื้นที่ป่าก็จะเลี้ยงแบบนั้นกันทุกวันนี้ก็ยังแบบนั้นอยู่นะครับแล้วก็หน้าแล้งก็ เอาแบบนี้ลงมาขายทีหนึ่งนะ ผมเคยตามพี่ๆที่เลี้ยงควายบนเขาไปทีหนึ่งโอ้โหกว่าจะต้อนกันได้ทั้งวันนะครับ <laughs> แบบนี้ตัวละ 13,000นะครับห้อยเชียมด้านป่าลานครับ น้องนับบ้านนาก็นะครับท่านไปเปิดแคมป์วัวอยู่บ้านห้วยเดือ เอามาสองคู่เข้ามานี้ขายดีทุกนัดนะน้องนับเนี่ยนะ 13,500 คู่นี้นะครับตัว 6,000 กว่าบาทนะครับถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ 14,500 ตัว 7,000 กว่าบาทนี่แบบนี้ ตั้งแต่หลังปีใหม่มาถ้าเป็นในพื้นที่ก็แบบนี้ก็จะขายดีครับผม ก็จะขายดี ได้อยู่เนาะประมาณเมตร 10ครับ 14,500 ส่วนคู่นี้นะ 13,500 นี่ไม่ถึงเมตรนะครับ ไม่ถึงเมตรผู้หนุ่ม 4 ตัว น้องนับท่านจะเปิดแคมป์วัวอยู่บ้านห้วยเดือนะครับท่านใดหาวัวด่วนๆก็ ไป หาน้องเขาได้เลยนะครับมีวัว ไว้ขายทุกวันนะครับที่นั่นนะ 13,500 คู่นี้กับคู่นี้ 14,500 ครับ ฟิล์ม เท่าไหร่ครับน้องแบบนี้ ขายแล้วเหรอ อ้าวไม่ทันซะแล้วครับน้องฟิล์มขายไปแล้วครับ 14,000 บาท ก็โอเคครับแบบนี้นะครับ 14,000 นี่ คนซื้อได้คนขายโอเคราคาแบบนี้นะครับ ถัวๆกันไปแบบนี้ แบ่งๆกันไป 14,000 บาท นะครับคนซื้อได้คนขายโอเค น้องฟิล์มบ้านม่วงอำเภอท่างผามาตัวเดียวลงรถได้ขายเลยเอาดีด้วยครับยินดีด้วยเรียบร้อย